ประวัติศาสตร์ไทย จารึกไว้แน่นอนไทยเสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวร้อนทวิน ต้นตระกูลไทยชีพมวยมาลายสูญสิ้น เลือดปู่เลือดยาไหลรินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อย ต้องพลอยเดือดร้อนลำเค็ญ ลูกไทยหลานไทยยากเข็ญ ใครเล่าจะเห็นใจกัน
จดจำในใจ ยิ่งใหญ่ชาวบางระจัน ชักดาบปีตราประจันฟาดฟันศัตรูสู้ตาย
แค้นมันมากเหลือขนา จะขอเชิดบูชา ผีปู่ผีย่าตายาย
ให้ไทยคงอยู่
ให้ไทยคงอยู่
คู่ความเป็นไทย
คู่ความเป็นไทย
เพื่อให้ชาติไทย
เพื่อให้ชาติไทย
สืบสายเลือดไทย
สืบสายเลือดไทย
ชาติไทยจงเจริญ
ประวัติศาสตร์ไทย จารึกไว้แน่นอนไทยเสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวร้อนทวิน ต้นตระกูลไทยชีพมวยมาลายสูญสิ้น เลือดปู่เลือดยาไหลรินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อย ต้องพลอยเดือดร้อนลำเค็ญ ลูกไทยหลานไทยยากเข็ญ ใครเล่าจะเห็นใจกัน
จดจำในใจ ยิ่งใหญ่ชาวบางระจัน ชักดาบปีตราประจันฟาดฟันศัตรูสู้ตาย
แค้นมันมากเหลือขนา จะขอเชิดบูชา ผีปู่ผีย่าตายาย
ให้ไทยคงอยู่
ให้ไทยคงอยู่
คู่ความเป็นไทย
คู่ความเป็นไทย
เพื่อให้ชาติไทย
เพื่อให้ชาติไทย
สายเลือดไทย สายเลือดไทย ชาติไทยจงเจริญ
ดาบประจำตระกูล เล่มหนึ่งเป็นของปู่ทวด อีกเล่มหนึ่งเป็นของตาทวด พ่อไกลนะก็ได้ของปู่ทวดไป เขาทำศึกมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรเจ้า ส่วนกับผม ได้ของตาทวด แล้วก็ได้สัญญากับพ่อไว้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง จะต้องรักษาดาบสองเล่มนี้ไว้ให้ลูกหลานได้บูชา ต้องขอบใจพันสิงห์ที่เก็บรักษาไว้จนถึงบัดนี้
ไพร่พลของเรามันฝีมืออ่อนนะ ตอนนี้พ่อเทพรู้ไหมว่าข้าศึกมันมาถึงไหนแล้วเนี่ย
ก็ ชนะเด็ดขาดที่สุพรรณแล้ว ก็คงจะมุ่งสู่กรุง
ตายจริง ย่าเองก็ฝันร้ายมา 3-4 พัก ไม่อยากจะเล่าให้ใครฟัง ไม่อยากจะบอกใคร เห็นกระทั่ง กาดำ อีแร้ง บินขวักไขว่เหนือกรุง
แล้วแม่ไม่เห็นเล่าให้ฟังกันเลยอ่ะ
ก็จะพูดไปทำไมล่ะลูก เรา พูดกันในสิ่งที่ดีงาม มันจะไม่ดีกว่าเหรอ ข่าวการศึกถึง2 ครั้ง แม่คิดแล้วก็ใจแห้งเต็มที ได้แต่ ขอ อ้อนวอนบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ช่วยปกป้องคุ้มครองพระนครด้วยเถอะ
พ่อเทพแล้วทางพระนครเขาจะว่ายังไงต่อไปพ่อพอรู้ไหม
ทางเมืองหลวงเตรียมรับศึกเต็มที่ แต่ว่าคราวนี้เห็นจะดีหน่อย เพราะว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ้าฟ้าอุทุมพร ได้ทรงบัญชาการศึกเอง ส่วนกับผม ไปประจำป้อมมหาชัย หมื่นทิพย์นั้นประจำ
หมื่นทิพย์ทำอะไรเหรอ
ทรงโปรดให้อยู่กับปลัดกรมพระตำรวจในขอรับ พบมันเห็นมันคุย โตว่า จะป้องกันศึกครั้งนี้
พ่อเทพ รู้เรื่องการรบเมืองสุพรรณหลายวันมาแล้วเหรอ
ก็ตั้งแต่ทิ้งค่ายมา 4-5 วันแล้วครับ แต่ที่ไม่ได้บอกเพราะว่า เห็นพ่อไกรนะอยู่ที่นั่นด้วย พอมาถึงนี่ก็เห็นพบพันสิงห์อยู่ที่นี่
แล้วพ่อเทพจะบอกกับแม่เลยหรือยังไง
ยังครับ ต้องรอให้พวกลาดตระเวนนั้นกลับมาก่อน ได้เรื่องแน่นอนแล้วถึงจะบอกครับ
อย่าเพิ่งไปบอกตอนนี้เลยนะ แม่เองก็ยังไม่มั่นใจเลย ว่าข่าวที่พ่อไกรตาย จะเป็นจริงอย่างนั้น
ย่าเจ้าขา สมุดดำเหมือนสบายจีบเล่มเนี้ยมีบอกอะไรเหรอเจ้าคะ ตอนที่เจ้าคุณพิริยะไปทับ ย่าก็เปิดดู แล้ววันนี้ย่าก็เปิดดูอีก มีอะไรเหรอเจ้าคะ
สมุดเล่มนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตำรามหาทักษายังไงละดาวเรือง ทักษาก็คือชื่อเรียกอัฏฐเคราะห์ ก็มีดาวอาทิตย์จันทร์อังคาร พุธพฤหัส ศุกร์เสาร์แล้วก็ราหู ก็มาเป็น เรียกว่าเป็นบริวาร อันมีอายุ เดช สี มูลทะ อุตสาหะ มนตรี กาลกันนี แล้วก็เวียนขวาไปตั้งทิศทั้ง8ก็มี บูรพาอาคเน ทักษิณ หรดีประจิม พายัพ อุดรอีสาน ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่า ทักษาพยากรณ์ไงล่ะลูก
แล้วย่าได้มาจากไหนเหรอเจ้าคะ
มีมานานแล้ว ต้นตระกูลของเราน่ะ ย่าเนี่ยอยากรู้อยากเห็น ท่านก็เลยสอนให้แล้วก็เลยมอบให้เป็นสมบัติของย่า แต่ก็ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องสลักสำคัญอะไรนักเลยนะ เรียนพอให้รู้ไว้ประดับตัว อะไรทั้งหมดน่ะ มันขึ้นอยู่ที่กรรมและก็บุญของคนเรา นั่นแหละเป็นเรื่องที่แน่นอนที่สุด
แล้วตอนที่เจ้าคุณพิริยะไปทัพอ่ะดาวเรืองเห็นย่าเปิดดูแล้วหน้าหมองๆ
ตอนนั้นน่ะ เจ้าละช่างสังเกตซะจริงนะ ชะตาของท่านเจ้าคุณน่ะร้ายนัก ท่านหมดบุญพอดีเลย ย่าเองก็ไม่อยากจะเชื่อ แต่แล้วก็ได้ข่าวว่าท่านตายในสนามรบ
แล้วคราวนี้ย่าเปิดดูอีกทำไมเหรอเจ้าคะ
ย่าเป็นห่วงคุณไกร <laughs> เจ้าสนใจเหมือนกันเหรอเนี่ย
สนใจสิเจ้าคะ
โธ่ ที่พ่อเจ้าสอนให้รู้จักวิธีทำทองนะไปถึงไหนแล้ว นี่ยังจะมาสนใจตำรา ดูโชคชะตาราศีอีกเหรอลูก
ก็ดาวเรืองอยากอ่านมหาทักษะเก่งอย่างคุณย่านี่เจ้าคะ
เอาเถอะเอาเถอะนะ แล้วย่าจะสอนให้อ่ะ
นี่กี่ค่ำแล้วอ่ะพี่เยือน
ถามทำไมเนี่ยเจ้าคะ
อยากรู้อ่ะ ดวงจันทร์สวยใช่วันนี้
เมื่อวานในวันพระวันนี้ก็ขึ้น9 ค่ำทีเจ้าคะ
ปีมะลองเดือน 5ขึ้น9ค่ำ
แหม ตั้งแต่เรียนหนังสือกับคุณย่าเนี่ยท่องวันเดือนปีที่แจ้วแจ้วใช่ไหมเจ้าคะ
ดวงจันทร์จะสวยกว่านี้ ถ้าเราได้อยู่อย่างสนุกเหมือนแต่ก่อนไม่ต้องกลัวข้าศึก
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะเจ้าคะ ถึงเวลาไปนอนแล้วล่ะเจ้าค่ะประเดี๋ยวคุณย่าท่านจะถามหานะเจ้าค่ะ ตายตายแล้วตายแล้วอ้าปากเห็นไปถึงไหนๆน่ะ มันไม่สวยนะเจ้าค่ะ
ก็ฉันปิดปากแล้วนี่พี่เยือน
เจ้าค่ะปิดแล้วนั่นแหละ แต่ว่าทีหลังเนี่ยอย่าเผลออ้าปากก่อนที่จะปิดนะเจ้าค่ะ บ่าวว่าเราไปสวดมนต์ไหว้พระให้เขาตามหาขุนไกลให้พบดีกว่าไปเจ้าค่ะ
ตามหากันหลายวันแล้ว จนพันสิงห์ก็หายเจ็บแล้ว พวกที่ไปตามมายังไม่กลับมาแจ้งข่าวเลย
เจ้าค่ะเจ้าค่ะแต่ตอนนี้ไปนอนก่อนนะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ พันสิงห์ พันสิงห์ จะอยู่ที่ไหนอะ พันสิงห์
เงียบไป พี่มีเรื่องจะบอก
เรื่องอะไรล่ะ
ข้าได้ข่าวสำคัญมาว่าขุนไกลยังไม่ตาย
จริงๆเหรอ
แต่ก็บอบช้ำน่าดูทีเดียว
แล้ว ตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่ที่บ้านครูดาบ ยังไม่อยากให้คุณหญิงศรีนวลตกใจ เขาว่าอาการหนักอยู่ ถึงต้องตามหมอข้างในวังมาช่วยกันทีเดียว
แล้วเราจะบอกคุณหนูดาวเรืองดีไหม
อย่าพึ่งเลย จะวุ่นกันเปล่าๆเพราะถ้ารู้กันไปมากจะแวะเยี่ยมกันไม่ได้หยุด ยามหน้าศึกเนี่ยอยากให้อยู่รวมกันที่บ้านมากกว่า
พันสิงห์ ถามจริงๆเถอะข้าศึกเข้ามาถึงไหนแล้วเนี่ย
จะรู้ไปทำไมกัน
ก็อยากรู้บ้างสิ เพราะตอนนี้ผู้คนเข้ามาในกำแพงพระนครมากขึ้นทุกวัน
จวนถึงกรุงแล้วล่ะ
จริงเหรอ
ได้เวลาจากกันแล้ว ต่อไปเนี่ย ข้าคงไม่ได้แอบมาหาเจ้าอีก เพราะข้าศึก ใกล้กำแพงพระนครเข้ามาเต็มทีแล้ว ถ้าไม่ตายเสีย ข้าจะให้พ่อแม่มาสู่ขอเจ้านะ
โอ้ย คุณหนูอยู่ทำไมตรงนี้เจ้าคะเนี่ยป่าตกอกตกใจหมด นี่ยามหนึ่งแล้วนะเจ้าค่ะไปเถอะเจ้าค่ะ แล้วนี่คุณย่ารู้หรือเปล่าเจ้าค่ะเนี่ย
ไม่รู้หรอก
ก็แล้วทำไมยังไม่นอนอีกเลยเจ้าค่ะ
นอนหลับไปตื่นแล้วต่างหากเล่า ฉันตื่นขึ้นมานะ เห็นพระจันทร์กำลังสวย ก็เลยออกมานั่งดูพระจันทร์เล่น ย่าหลับไปแล้วล่ะ ไม่รู้หรอก ฉันคลานออกมาเบาๆ
จะออกมานั่งให้ยุงกัดทำไมล่ะเจ้าค่ะไปนอนเจ้าค่ะ ไป
พี่เยื้อนไปไหนมา แต่งเนื้อแต่งตัวสวยจริง
ก็ งัดผ้าห่มมาห่มเล่นพอสบายสบายใจเท่านั้นแหละเจ้าค่ะ คุณหนูจะถามเรื่องนี้เลยนะเจ้าค่ะ แล้วก็ถ้าเผื่อคุณหนูสัญญาว่า จะไม่บอกใครเนี่ย ป่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟังเจ้าค่ะ จริงๆเจ้าค่ะ ไป
จริงนะพี่เยื้อน พี่ไกลยังไม่ตายจริงๆนะ
ก็จริงสิเจ้าค่ะ เรื่องอย่างเงี้ยพูดเล่นกันได้ยังไง แต่ว่าคนส่งข่าวเนี่ยเขาไม่ให้บอกใครนะเจ้าค่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
อย่าถามเลยเจ้าค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้กำลัง เยียวยากันสุดฝีมือเลยเจ้าค่ะ
แล้วเราจะไปเยี่ยมพี่ไกลเมื่อไหร่ล่ะ
ก็ตอนนี้มันกำลังหน้าศึกผู้คนอพยพกันวุ่นวายเจ้าค่ะ ไปไหนมาไหนเนี่ยมันไม่สะดวก เอาไว้ให้สงบสักหน่อย ก็คงจะได้ไปเยี่ยมแล้วเจ้าค่ะ
พี่เยือน ถ้าขอพรพระจันทร์ได้อย่างที่พี่ว่านะ ฉันจะขอให้พวก มันกลับไปให้หมด ให้พี่ไกลหายป่วยเร็วๆ จะได้สานกระเช้าให้เล่น
ก็ขอพรพระจันทร์เขาสิเจ้าค่ะแล้วบ่าวก็จะขอมั่ง
พี่เยือนจะขออะไรเหรอ
พรพระจันทร์เนี่ยนะเจ้าค่ะ เขาบอกกันไม่ได้หรอกนะเจ้าค่ะก็ต้องอุบอิบอยู่ในใจอย่าให้มีเสียงออกมาเด็ดขาดเลย บ่าวก็จะขอในใจบ้าง แล้วเรามาดูกันสิว่าใครจะได้พรพระจันทร์บ้าง
แต่ฉันขอแล้วนี่
ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะ ขอแล้วก็ขอใหม่ได้แต่คราวนี้อย่าให้มีเสียงนะเจ้าค่ะ เนี่ยถ้าฉันเป็นเด็ก ก็คงจะเชื่อว่าพระจันทร์เนี่ยจะให้พรได้อย่างใจนึก แต่อะไรก็ไม่สำคัญเท่า อยากจะภาวนาให้ข้าศึกเนี่ยยกทัพกลับบ้านไปสักที บ้านเมืองจะได้เข้าสู่ปกติ บางที เรือลำเล็กๆแคบๆเนี่ย ก็อาจจะกว้างขวางได้เหมือนกัน ถ้ามีคนรักอยู่แนบข้างให้อุ่นใจ
พ่อไกร นี่มาทำไมอ่ะ
พันสิงห์ไปบอกว่าข้าศึกเข้ามาถึงกรุงแล้วแต่ฉันนอนดูข้าศึกที่บ้านครูดาบไม่ได้หรอกพี่
ก็พ่อไกรยังบาดเจ็บอยู่รักษาให้หายซะก่อนจะไม่ดีเหรอ พันสิงห์ส่งพ่อไกรกลับ
ไม่ต้อง พี่เทพจะมาห้ามฉันเลย ถึงยังไงฉันก็ไม่กลับ ข้าศึกไปชิดกรุงอย่างเงี้ย จะให้ฉันนอนฟังข่าวอยู่ที่บ้านครูดาบเนี่ย ฉันทนไม่ได้หรอกพี่ เห็นไหมพวกคนขาดนี่
พ่อไกร เชื่อพี่สักครั้งเถอะ
ทำไมแล้วไม่เกณฑ์ไพร่พลออกตีค่าย ขาดกลัวก็ยังมี จะนั่งนอนให้ข้าศึกมันบุกเข้ามาถึงประตูพระนครหรือยังไงกัน
พี่รู้ ว่าพ่อไกรน่ะเจ็บแค้น ที่ข้าศึกมันฆ่าลูกน้องตายเกือบหมด แต่มีคำสั่งว่าให้ขึ้นประจำเชิงเทิน ตั้งปืนใหญ่เตรียมไว้รักษาพระนครแค่นั้น เราจะอาจหาญทำการสิ่งใดได้อะ พ่อไกรกลับไปก่อนเถอะ มีเรื่องขับขันพี่จะให้คนไปตาม
พี่เทพ ฉันทนไม่ได้นะ ข้าศึกจะมีฝีมือเหนือกว่า เรามีแต่คนขาดฝีมืออ่อนหัด
พ่อไกรยังบาดเจ็บอยู่ ทุกคนน่ะรู้กันทั้งนั้นว่าพ่อไกรน่ะ สู้ศึกโดยไม่เคยถอยเลย เจ้านายก็รู้ แต่เวลานี้พ่อไกรยังไม่หาย เอาไว้ให้หายดีซะก่อนเชื่อพี่เถอะ มันจะมีประโยชน์มากกว่านี้นะ พ่อไกร ดูสารรูปตัวเองสิ ถ้าเวลานี้ออกไปนะยังไม่ทันฆ่าสักคนหนึ่งพ่อไกรก็จะตายไปก่อนนะ กลับไปก่อนเถอะ
ก็ได้ แต่ถ้าคับขันฉันจะออกมาช่วย บางทีอีก 3-4 วัน ฉันจะเข้าเฝ้าขอคำสั่งประจำการกับพระสิทธี ฉันใจเย็นไม่ไหวแล้วพี่
พันสิงห์ส่งพ่อไกร
ไม่ต้อง ฉันกลับเองได้ฉันเอาม้ามาด้วย ถ้าพี่เห็นท่าไม่ดีต้องให้คนไปตามฉันนะ
เอาเถอะพ่อไกร เรื่องนี้อย่าวิตกไปเลยนะ ถ้าพ่อไกรกลับไป แวะที่บ้านพี่หน่อย บอกลำดวนก็ด้วยว่า ระยะนี้ พี่ยังกลับไปบ้านลำบากนะ แล้วก็ อย่าบอกให้แม่รู้หรอก
ฉันเข้าใจ
แล้วก็ ให้แม่เยื้อน ออกมาอยู่เป็นเพื่อนแม่ด้วย
ให้อยู่ในวังอะดีแล้วพี่ ขืนกลับมาอยู่บ้าน ไอ้หมื่นทิพย์มันคงเที่ยวไปเที่ยวมาไม่รู้จักเวลาเท่านั้นเอง
พ่อไกล เวลานี้นะมันยามศึกนะ
พี่เทพ ฉันให้ว่า แม่มาอยู่ที่เรือนพี่ชั่วคราวดีมะบ้านนู้นนะให้บ่าวมาดูแลชั่วคราว
ก็ดี เพราะว่าแม่จะได้ไม่เงียบเหงา แล้วก็จะได้ไม่กลัวเกินไป
ฉันจะจัดการวันนี้เลย
ไม่ต้อง อย่าทำเองเลย ให้คนอื่นเขาไปจัดการเถอะ อย่าเก่งนึกเลยน้องพี่
ประวัติศาสตร์ไทย จารึกไว้แน่นอนไทยเสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวร้อนทวิน ต้นตระกูลไทยชีพมวยมาลายสูญสิ้น เลือดปูเลือดยาไหลรินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อย ต้องพลอยเดือดร้อน